Bitcoin ในสัปดาห์นี้นะครับมีการเปิดตัวเนาะขึ้นมาอยู่ในระดับที่เหนือกว่า 20,000 เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็หลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวกราฟนะครับลงไป 17,000 เลย เดี๋ยวในวันนี้เรามาอัปเดตกันต่อครับ สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปให้เพื่อนฟังครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นสัปดาห์ที่มีข่าวหลาย ๆ อย่างมากเลยใช่ไหมครับที่อาจจะเป็นข่าวไม่สู้ดีนักเกี่ยวกับทางด้าน cryptocurrency ของเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวThree Arrows นะครับที่อาจจะมีการ liquidate ในพอร์ตของเขาเนาะก็อันเนี้ยลองไปดูคลิปที่แล้วนะครับอธิบายไว้ ทีนี้ก็มีอีกข่าวนะครับนั่นคือในข่าวในเรื่องของตัว Solend Protocol เนาะที่มันเกิดเหตุการณ์นะที่ต้องบอกว่าเป็นดราม่าระดับหนึ่งเลยกับทางอะไรครับกับทางตัว chain Solana นั่นก็คือในเรื่องของการที่ตัวแพลตฟอร์มนี้เนี่ยเขามีคนนะครับมากู้ยืมเงินออกไป โดยใช้โซเหรียญโซนะครับในการค้ำประกันอยู่ที่ 108 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ 3,000 กว่าล้านบาทนะครับ ทีนี้ในตรงนี้เองเนี่ยเวลาที่กู้ไปเนี่ยแน่นอนครับ เมื่อเวลาราคาโซมันตกต่ำลงใช่ไหมมันสามารถจะโดน liquidate ได้นะครับ liquidate ก็คือเป็นการที่เอ้ยเอาเหรียญของโซที่เขาค้ำประกันอยู่ครับไป swap ขายทิ้งออกมานะครับซึ่งตรงนี้เขาบอกไว้ว่าราคาถ้าเกิดว่าตัวนี้นะถ้าราคาของเหรียญโซเนี่ยอยู่ที่ 22.3 เมื่อไหร่ นะครับมันจะโดน swap ทิ้งทันที อ่ะก็หมายความว่าโซก็จะตกลงไปอีก เพราะมันเกิดการเลเวลเลตเกิดการกู้ยืมมาใช้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าโซเองยังไม่ได้ตกลงมาต่ำกว่า 22 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณแถวๆโซนประมาณ 25 เท่านั้นนะครับ ก็จึงถือว่ารอดไปเนาะ แต่ว่าจริงๆ point หนึ่งเลยที่มันสำคัญก็คือในเรื่องของตัวโหวตที่เขาปล่อยให้โหวตมาครับ ก็คือในเรื่องของนโยบายนะ คือจริงๆ ตรงเนี้ยเอาสรุปง่ายๆให้ฟังก็คือว่าทางแซมเองเนี่ยนะครับ ทางแซมที่เป็นตัวผู้ก่อตั้ง chain ด้วยนะครับเขาก็จะมีข้อเสนอว่าเวลาตอนที่ถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันจะเกิดการ liquidate จริงๆเนี่ยเขาจะไม่ให้มีการ swap ออกมา จะเป็นวิธีการก็คือว่าจะใช้ในเรื่องของการที่ตัวแซมเองเนี่ยจะทำ OTC ครับ คือรับซื้อนะครับเหรียญโซจากแพลตฟอร์ม Solend เนี่ยนอกข้างนอกนะครับ แล้วเอาแพลตฟอร์ม Solend แล้วเอาตัวนี้เนี่ยไปทำการจ่ายคืนแทนนะครับ เอาเงินที่อยู่ข้างนอกตลาดนะไปจ่ายคืนแทนทำให้ไม่เกิดการ swap เหรียญเวลาที่โดน liquidate เนี่ย เพราะว่า liquidate หมายถึงอะไรครับ เขาจะเอาเหรียญโซทั้งหมดไอ้มูลค่า 3,000 กว่าล้านเนี่ย swap ทิ้งทันที กับตลาดทำให้ราคาเหรียญตกโดยตรงนะครับ ซึ่งอันนี้หลาย ๆ คนที่มองในเรื่องของราคา มันก็มองว่าเออเป็นข้อดีเนาะ ตลาดอาจจะไม่ได้ถล่มในทีเดียวนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้ามองในมุมมองของ Decentralized ที่ทาง Solana เขาพยายามจะ เสนอมาตลอดเนี่ยเขาพยายามจะพูดตลอด คือมันก็ไม่ใช่ถูกไหมมันก็จะผิดคอนเซปต์ไป ซึ่งจริง ๆ ถ้าใครพอรู้ก็จะรู้อยู่แล้วครับว่า แพลตฟอร์ม Solana มันไม่ใช่ Decentralized อยู่แล้ว มันเป็น Centralized ตรงๆนั่นแหละ ที่ทางแซมเนี่ยเขาเป็นคนคุม ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เองครับก็เป็นจุดหนึ่งเลยที่มันก็เกิดดราม่าขึ้นนะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเห็นนะว่าก็ปลอดภัยนะ เพราะว่าราคาก็เริ่มหมุนหมุนขึ้นมาละ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าทิศทางจะเป็นยังไงนะครับ อัปเดตข่าวประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัว BTC วันนี้ดีกว่า BTC ตอนนี้นะครับต้องบอกว่า Bitcoin เองเนี่ยค่อนข้างที่จะ ในมุมแถวๆนี้นะค่อนข้างที่จะ ถ้าพูดตรงๆมองในเชิง Elliott Wave เนี่ย ขึ้น มองว่าจะกลับตัวเมื่อไหร่จะอะไรเมื่อไหร่เนี่ยมองยากแต่มันมี point มันมีจุดหรือมีแผนให้เราวางได้เล่นได้อยู่เนาะจากพวก trend line หรือว่า price action ต่างๆ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเนาะก็ตอนนี้เรามาไล่ Elliott Wave กันก่อนเนาะก็จะเป็นลักษณะของขึ้น 1 2 3 4 5 จบไปเนาะแล้วก็ตรงนี้ชุดนี้จะบังลง A B C นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่ามันนี้เป็น A ของชุด A เพื่อขึ้น B แล้วลง 4 ขาหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่เราตามต่อมาเนี่ยเรามาดูขานี้เรารู้ว่าตรงนี้คืออันที่เราตามกันมาตลอดเนาะคือขา C นะครับนี่ ชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมองเป็นแบบนี้ครับเป็น 1 2 3 4 5 ชุดนี้เนาะก็จะลงครับตรงนี้เนาะย่อไปที่ time frame 1ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับณปัจจุบันเนี่ยผมนับได้แบบนี้ คือเป็น 1 2 3 4 5 ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะจบ ทีเนี้ยไอ้ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าผมอะเอาจริงๆนะผมไม่รู้เลย ว่ามันจะเป็น 5 ที่จบแล้ว หรือ 5 ที่ยังไม่จบบอกตรงว่าผมไม่รู้ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตรงนี้เราสามารถมองได้2มุมมองเลยครับมุมมองแรกคืออะไรมุมมองแรกคือชุดเนี้ย1 2 3 4 5จบมาแล้วแบบไม่มีอะไรเลย clean เลยกับอีกมุมมองหนึ่งครับคือชุดเนี้ยจริงๆเนี่ยทั้งก้อนเนี้ยมันเป็น3ตรงเนี้ยเรากำลังขึ้น4เพื่อลง5อีกขาหนึ่ง เพื่อลง5อีกขาหนึ่ง เป็นไปได้ทั้ง2กรณีนะครับตอนนี้ยังไม่ผิดกฎทั้งคู่เลยยังเป็นไปได้ทั้ง2กรณี ประเด็นคือแล้ว เราจะมองอันไหนล่ะเราจะมองหน้าไหนดีนี่คือคำถามเนาะเพราะเวลาจริงๆอ่ะเวลาเราเล่นอ่ะเราไม่ได้มาสนใจอยู่แล้วแหละว่าเราต้องนับคลื่นถูกแต่เราเล่นก็คือว่าเราจะมีจังหวะในการทำกำไรเมื่อไหร่นี่คือสิ่งที่ มันต้องมาดูถูกไหม ทีเนี้ย ตรงนี้นะในเกณฑ์ที่ผมจะมองว่า มันจะเป็น point ไหนเนี่ยจะเป็นเคสนี้ที่เป็น4จบแล้วลง5จบแล้วเรียบร้อยกำลังขึ้นเลย หรือจะเป็นกรณีที่4ยังไม่จบผมจะตัดสินใจจากอะไร ผมตัดสินใจจากตรงนี้ครับ ผมจะจาก guideline ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีที่5จบแล้วครับ โดยปกตินะตามทฤษฎีก็คือว่าราคาต้อง breakout เหนือขึ้น4หัวขึ้น4ได้ นี่คือกรณีที่ผม confirm แล้วว่าตรงนี้อาจจะเป็น5นะ อาจจะนะ confirm แล้วว่าอาจจะเป็น5ครับนี่คือกรณีที่จบแล้ว ก็จะต้องรอราคา breakout อะไรครับมีการทำอะไรมีการทำสิ่งที่เขาเรียกว่ายก high เพราะตรงนี้จะเป็น high เนาะนี่ก็จะยก high ไปก่อน ก็ตามทฤษฎีดาวเลยใช้ทฤษฎีดาวได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ กับอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านแล้วมันกลับตัวลงมาต่อเนี่ยก็คือยังไม่จบแค่นั้นเองเราก็เล่นฝั่งลงต่อ ทีนี้ตอนนี้อย่างตอนนี้เลยแล้วปัจจุบันเนาะเดี๋ยวเราขอมาดูกราฟในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันนิดนึงผมขอ wrap up เร็วๆเนาะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเรา label ทิ้งไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะสมมติ label ไว้แบบนี้เนาะ ผมขอ label ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็อันนี้คือเกณฑ์ที่เรามองไว้ ก็คือประมาณ 23,000 แหละถ้าขึ้นผ่านไปได้เนาะ ขึ้นไปยืนเหนือได้เราจะมองว่าเอ้ยเคสเนี้ยจบจริงๆแต่ถ้าขึ้นเหนือไม่ได้โดนตบกลับลงมานะครับอาจจะมองว่ามันยังไม่จบเป็นแค่4แล้ว3อยู่นี่เป็นแค่4เท่านั้น ครับเนาะก็อาจจะมองเวนี้นะครับ <coughs> อ่ะ อันนี้ติดไปก่อนทีนี้เรามาดูจากแผนที่เราเล่นครั้งที่แล้วกันบ้าง ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับผมขอไปไล่ Discord เนาะเพราะว่า Discord เนี่ยของกลุ่มผมจะไล่เอาไว้เยอะนะครับ ตัว ครั้งที่แล้วนะครับเราเล่นในส่วนของโซนสามเหลี่ยมตรงนี้ เนาะแล้วก็ราคามีการตกลงมานะครับ ถึงประมาณเนี่ยครับเราตีเส้นไว้ใช่ไหมครั้งที่แล้วผมก็บอกแล้วเนาะอันนี้คือตามคลิปที่แล้วไว้นะ ราคาหลุดสามเหลี่ยมลงมาข้างล่างครับแล้วเราตีเส้นสามเหลี่ยมไว้ตรงนี้ <coughs> เราตีเส้นสามเหลี่ยมไว้ตรงนี้คือราคาตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม นี่เนาะ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วเราก็ตีเส้นลากฐานชนฐานใช่ไหมครับปึ๊บ เอามาวาง นะครับราคามันจะตกอยู่แถวนี้ครับประมาณ17,000นะครับจากตรงที่จุดเบรกอะเนาะ 100% ตรงที่จุดเบรกประมาณ 17,000 ซึ่งให้แล้วก็ทำไว้เนาะแบบนี้นะครับเห็นปะลงมาปุ๊บวางตีไว้ซึ่งอันเนี้ยให้เราผม TP ไปเนาะกำไรก็ตกประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้จะเป็นจุดที่เล่นครั้งที่แล้วโอเคทีนี้ตอนที่เราได้ไม้สามเหลี่ยมไปเนาะผมก็เริ่มกลับมาเล่นฝั่งที่มองหน้าขาฝั่งที่เป็นขา long ละเพราะว่าในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราต้องบอกว่ากราฟมันเป็นแท่งแดงมาตลอดเลยเนาะอยากจะให้มันเริ่มเป็นแท่งเขียวในสัปดาห์นี้บ้างแล้วนะก็เลยเริ่มแบบมองว่ามันควรจะต้องมองเป็นฝั่ง long มันเหมือนมีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วด้วยครับเราก็เริ่มจะมองการเล่นที่เป็นฝั่งขาขึ้นครับซึ่งทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าประเด็นที่ผมพลาดให้ฟังด้วยนะครับว่าจริงๆตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมมีพลาดกรณีไหนบ้างอ่ะหลังจากที่เรา TP ตรงนี้ไปแล้วนะครับผมมาเจอทรงตัวนี้ครับที่เป็น Head and Shoulder แบบนี้ป่ะเนี่ยครับไหล่ หัวแล้วก็ไหล่ครับไหล่หัวไหล่แบบนี้เนาะแล้วก็เวลาเราเล่น Head and Shoulder เราเล่นยังไงครับเล่นจากตอนที่มันมีการ break out ลงมา retest แล้วก็ขึ้นต่อซึ่งผมเองนะก็มีการวางแผน set up แบบนี้แล้วก็คือรอราคามันย่อลงมาครับแล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ตรงนี้ นี่ ซื้อครับตอนที่จุดซื้อเราซื้อแถวนี้เนาะอันเนี้ยเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูที่ผมซื้อเนาะคือซื้อไว้บริเวณนี้ประมาณ 19850 นะครับแล้วก็ stop loss ไว้ใต้ไหล่ นะครับทีนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากที่ผมเนาะซื้อตรงนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ stop loss ไว้ที่ใต้ฐานตัว retest ตรงนี้นะครับเนี่ยตรง retest ตรงนี้ ประมาณ 19,000นะครับแล้วก็เข้าซื้อประมาณ 19,800นะครับราคาเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับก็ปรับตัวขึ้น ถ้าไม่หลุดลงมาที่ 19,000เราก็ไม่ short เราก็ไม่ stop loss ใช่ไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมอะ run trend ไปครับ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมขยับ stop loss ตามขึ้นมาเรื่อยๆนี่ครับขยับ stop loss ตามขึ้นมา แล้วพอมันตรงนี้มันทำ low ใช่ไหมเหมือนจะขึ้นขึ้นไปอีกเนี่ยเห็นป่ะครับตรงนี้เห็นป่ะลงมาทำ low แล้วเหมือนจะมีแท่งเขียวขึ้นอีก ผมขยับ stop loss ตาม จนสุดท้ายเนี่ยราคาครับมันลงมาโดน stop loss ผมนะผมว่ามี gap ในการทำกำไรเนาะอยู่ตรงนี้ ผมก็ได้ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับตรงนี้เนาะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งไอ้ตรง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี้ย จริงๆเนี่ยมันก็โอเคนะครับถ้าเกิดเรา run trend มาประมาณเนี้ยแล้วคิดว่ามันจะไม่ขึ้นต่อเนาะเพียงแต่ว่าผมอาจจะใจร้อนเร่ง เขาเรียกว่าอะไรลาก trailing stop เยอะไปนิดนึงเพราะว่าจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นอีกบทเรียนหนึ่งแล้วกันเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดผมวาง stop loss ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วรอให้กราฟมันมีการขยายไปแรงๆก่อนแบบที่ผมเคยสอนตัวเองนะครับ มันก็จะดีกว่านี้แต่อันนี้คือกราฟมันยังไม่ได้ขึ้นเลยอาจจะเป็นเพราะว่าผมกลัวตลาดช่วงนี้ว่ามันมีการแบบขึ้นลงค่อนข้างที่จะเร็วเนาะก็เลยลาก trailing stop ตามนะครับประเด็นคือพอมันหลุดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมเกิดขึ้นก็คือว่า ปกติผมมักจะสอนทุกคนเลยเนาะว่าในกลุ่มผมอะผมมักจะสอนว่าเวลาที่เราเพิ่ง TP ไปอะนะครับ อย่างเช่นเราเล่นฝั่ง long อยู่ นะเราเพิ่ง TP ไป แล้วถ้าเกิดว่าสัญญาณอีกฝั่งหนึ่งมันเริ่มมาเป็น short แล้วอะอย่าเพิ่งเข้า short นะ นึกออกปะเนี่ยไม่มีสัญญาณเนี่ยปะสัญญาณที่มันมีการหลุด trend line ตรงนี้มาผมจะบอกว่าอย่าเพิ่งเข้า short นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นแค่การลงสัญญาณหลอกเพื่อจะไปต่อ แต่สิ่งที่ผมทำแล้วเกิดขึ้นเมื่อคืนก็คือว่าผมพลาดครับ ผมไปกด short ผมไปกด short ครับ ตัวนี้ผมไปกด short นะครับแล้วก็ กด short ลงมานะครับแต่ว่าก็คุมความเสี่ยงอยู่นะคือผมก็จะเล่นเนี่ยครับเลือกเล่นแบบนี้แต่ตอนแรกเนี่ยผมก็บอกตัวเองแล้วว่าเฮ้ย RR ไม่คุ้มนะครับเราก็จะมีเขียนอยู่ RR มันน้อยกว่าหนึ่งไม่คุ้มเลยแล้วก็จริงๆอ่ะกรณีการเล่นแบบนี้ win rate จะต่ำนะครับแล้วก็จะมีอธิบายไว้อยู่ในกลุ่มคือการเล่นแบบนี้ win rate จะต่ำนิดนึงนะครับแต่สิ่งที่ผมก็เล่นไปแล้วก็นั่นแหละครับก็ขึ้นมาโดน stop loss เมื่อเช้าเท่ากับว่าไม้ที่ผม run trend มาตรงนี้กับไม้ที่โดน stop loss ไปก็คือเท่าทุน ก็โดยประมาณนี้อันนี้จะเล่าข้อผิดพลาดให้ฟังว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเล่นเนาะโครงสร้างใหญ่จริงๆยังไม่เสียด้วยซ้ำนะครับเนี่ยคืออันเนี้ยผมต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเอามาว่าเฮ้ยอย่างผมเองผมเทรดมานานจริงๆแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเราอยู่ในสภาพที่เราไม่พร้อมนะครับเพราะว่าเมื่อวานผมเทรดดึกมากเมื่อวานผมเทรดรู้สึกไม้ที่ผมเล่นตรงนี้น่าจะเที่ยงคืนกว่าๆอยู่ในสภาพที่เราไม่พร้อมเนี่ยบางครั้งการตัดสินใจเราผิดพลาดได้เนาะเราเป็นโอหรือเป็นมนุษย์เป็นอะไรเงี้ย สิ่งที่เราเคยสอนคนอื่นบางทีเราก็ทำผิดได้ครับไม่แปลก นะครับอันนี้อยากจะให้พูดไว้ว่าคนเราไม่ได้ perfect นะครับมันมี error แต่ว่าแน่นอนไอ้กำไรที่เรา run จากก้อนใหญ่ตรงนั้นนะครับเนี่ยเราจะมีกำไรที่ run short ลงมากับ short ตรงนี้มากำไรยัง cover เยอะมากๆอยู่ ตรงนี้ก็เป็นการเสียที่แค่เท่าทุนจากการเล่นสั้นๆ ตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้กราฟที่ผมจะมองว่ามันจะขึ้นไปต่อได้นะครับ ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยผมจะกลับไปมองแผนเดิม เพราะว่าตอนนี้มันมีแผนเดิมที่ผมทิ้งไว้อยู่ก็คือ แผนที่มองไว้ว่ามันจะมีแนวรับอีกทีครับแนวต้านอีกทีเนี่ยคือประมาณโซน 22,700 ตรงนี้นะครับ 22,700 นะครับคือเนี่ยครับประมาณนี้เนาะประมาณแถวๆนี้นะครับเนี่ยโซนที่เป็นโซนแนวต้านนะครับหรือว่าโซนแถวใกล้ๆหัวสี่ของมันเนี่ยแหละ ครับเนี่ยมองว่ากราฟน่าจะพอใน week นี้นะน่าจะพอแบบไต่ทะยานขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ดูถ้าเรา run trend จริงๆ เราจะเห็นเลยนะเนี่ยการ run trend เลยเนี่ยครับสิ่งที่ผมพลาดอันหนึ่งก็คือผมไม่ยอม run trend ตามทฤษฎีดาวก็คือเป็นอะไรครับยก high ยก low เห็นไหมยก high ยก low ยก high เห็นป่ะผมออกโดยที่มันยังไม่ทำ low ใหม่เลย ผมไปดู low ใน time frame เล็กแทนเห็นป่ะแล้วก็เนี่ยยก high ตอนนี้ถ้าเรา run เราก็ต้อง run แบบนี้ครับเราก็ต้อง run เห็นไหมมี scope ในการเล่นไป ครับ ลองดูนะครับ คิดว่าช่วงนี้ก็มองว่าน่าจะเป็นการกลับตัวขึ้นในขาขึ้นสั้น ๆ ได้นะครับ ก็ลองไปวางแผนกันดูแล้วกันน้องไม่ขอบอกเป้าราคาอะไรไว้ แค่บอกว่ามองแนวรับแนวต้านไปยังไง แต่ว่าตอนนี้ ถามว่าในภาพใหญ่ที่ผมมองยังมีโอกาสปรับตัวหลุดลงมาได้ไหมมีอยู่นะครับโอเคโอเค วันนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Ethereum นะ Ethereum จริงๆเนี่ยตัวนี้ก็เป็นจุดที่เรารอกันอยู่เนาะก็อันนี้ก็ตามสัปดาห์ที่แล้วเลยครับ ก็ ชุดเนี้ยที่เรามองลงมาเนาะเป็น 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีจุด point หนึ่งที่ผมมองไว้นะครับ ก็คือเนี่ยครับแนวรับประมาณโซนประมาณ 800 กว่า880 ตรงนี้เนี่ยเราลากตั้งแต่ที่ที่แล้วไว้ให้ดูนะครับนี่เนาะเนี่ยเห็นปะโซนนี้ที่เรารอกันอยู่นะครับ ก็ลงมาทำอะไรครับ ลงมาทำลักษณะของแท่ง engulfing ตรงนี้พอดีเห็นปะก็จะเป็นเขียวคุมแดงก่อนหน้านะครับแล้วก็เริ่มมีการกลับตัวขึ้นไป ตัวนี้ก็จะไปเจอต้านอีกทีประมาณ 1,300นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะขึ้นได้นะ ผมมองเป้า Ethereum ค่อนข้างจะมีupside มากกว่าทาง Bitcoin Bitcoin เนี่ยผมอาจจะมองไม่ได้แต่ว่า Ethereum เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสกลับตัวได้ค่อนข้างจะสูงเลยในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ รอดูแล้วกัน จริงๆ มันต้องดูทิศทางพี่ใหญ่แหละ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าทิศทางค่อนข้างดูยากครับ เน้น run trend เป็นหลัก ถ้าเกิดว่าเสียทรงเมื่อไหร่นะครับ อย่างเงี้ย เนี่ย ถ้ากรณีนี้นะ อย่างกรณีนี้เนี่ย ตอนนี้ทำทรงอยู่ทรงหนึ่งคือ head and shoulder นะครับ แบบนี้ เนี่ยครับ อันนี้ไหล่นี่หัวนี่ไหล่ใช่ไหมถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ เราก็มองเป้าไว้เบื้องต้นแล้วอ่ะก็มี1,400อะไรแถวนี้เบื้องต้นนะครับเขาก็จะมองแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะมองจุดที่เบรกแบบนี้เนี่ย ก็จะมอง1,400เบื้องต้น แต่คิดว่าสามารถไปได้ถึงไหนก็น่าจะขึ้นไปได้อีกเนาะ ก็ลอง run trend กันดูนะครับ เนาะ อันนี้ตรงขึ้นฝั่งนี้ยังไม่ค่อยชัด ยังไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวลองค่อยๆไล่ไป ครับ โอเค มาดูอีกตัวหนึ่งครับ นั่นคือในส่วนของโซ โซตอนนี้ถ้าดูตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็ตามที่เรานับกันมาเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นชุดอะไรครับ ชุดลง A B แล้วก็ C ชุดขาสุดท้ายเนาะก็จะมองเป็นแบบนี้ครับ เป็น 1 2 3 ขึ้น 4 แล้วก็ 5 เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็น expanding diag นะครับนี่เนาะ1 2 3 4 5 จริงๆเนี่ยเกณฑ์ที่เราให้มองไว้ก็คือว่าเรามี trend line เส้นข้างบนเห็นไหมนี่ครับเราก็ลากเส้นบนเส้นล่างรอประกบไปอยู่ ตอนนี้เขาสามารถที่จะเบรกขึ้นมายืน trend line ได้แล้วนะ ก็มองว่าเป็นโอกาสหนึ่งในจุดกลับตัวเหมือนกันครับ ถ้า stop loss ตรงไหนนะครับ stop loss สามารถจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับประมาณ 26.8 นะครับนี่เนาะจะเป็นจุดที่ยอมแพ้ ถ้าสมมุติราคาปัดตกลงมาต่ำกว่า 26.8 เนี่ยต้องเป็นจุดยอมแพ้แล้วกัน ตัวนี้สามารถ run trend ขึ้นไปได้อยู่นะครับ ก็ลองดูนะสำหรับโซ ขึ้นไปได้ถึงไหนก็คิดว่าเนี่ยครับ อย่างน้อยๆเนี่ยผมจะมองแนวต้านเป็นหลักนะ แนวต้านตอนนี้อยู่ที่ 57.8 นะครับ 51.85 นะครับ ตัวนี้คือ Solana นะครับ อันนี้มองสั้นๆแบบนี้ก่อนนะครับ โอเค ดูตัวต่อมาครับ นั่นคือ EGLD EGLD เนี่ยเห็นป่ะจะทรงคล้ายๆกันแหละนะครับ ก็คือเป็นอะไรครับ เป็นลักษณะการลงแบบนี้ครับ เป็น A B C ลงมาเหมือนกัน <coughs> ขึ้นจุดนี้เป็นอะไรครับ เป็น 1 2 3 เห็นปะขึ้น 4 ติด trend line อยู่ใช่ไหมลง 5 นะครับ 5 ตัวนี้นะครับ อ่ะ เราจะเห็นเนาะว่าขึ้นภายในนี้เป็นอะไร เป็น 1 2 3 4 5 บางคนบอกว่า เฮ้ยทำไม 5 ไม่ต่ำกว่า 3 เพราะว่าไอ้ 3 ตัวนี้ครับ เป็น super extension ครับ คือถ้าดูเนาะ ก็คือมากกว่า 261.8 แบบนี้มันมีโอกาสที่ 5 จะ fail ได้ ดังนั้นชุดนี้นะครับเป็นชุดเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นชุดเบรกขึ้นมาแล้ว ก็สามารถจะดูได้ครับ เป้าเนี่ยผมจะมองที่ประมาณ 100 เหมือนเดิมนะครับเนี่ยก็จะอยู่ที่นะครับประมาณหัวเนี่ย หัวใกล้ใกล้แนวต้านนะครับ ประมาณ 100 นะครับ จริงๆก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นแถวๆขึ้น 4 ก็ได้ครับ ก็คือโซนนี้นะครับ โซนประมาณ 85ถึง100 แถวๆ2โซนเนี้ยเนาะ ก็มองว่าเป็นเป้าเบื้องต้นได้อยู่นะครับเนาะ ก็มองว่า week นี้น่าจะเริ่มกลับตัวให้เห็นบ้างแล้วแหละนะครับ ในส่วนตัวต่อมาครับ BNB BNB เนี่ยก็เช่นกันครับ เห็นป่าวว่ากราฟตัวจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ มีการลง 1 2 3 นะครับ ขึ้น 4 ตรงนี้ แล้วลง 5 5 ชุดนี้เนาะก็จะลงเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็น 1 2 3 4 5 เกิด divergence นะครับ นี่เนาะ เกิด divergence ครับแล้วเริ่มกลับตัวแล้ว เริ่มกลับตัวแล้วนะครับ เริ่มกลับตัวก็ลุ้นครับ ลุ้นว่าจะกลับตัวได้ถึงไหนเนาะ ก็ BNB คิดว่า BNB เนี่ยจริงๆ โซนต้านเขาจะมีเยอะนะครับ บริเวณประมาณนี้ โซนนี้ โซนประมาณ 200ถึง300 พี่ว่าแถวๆเนี้ย ค่อนข้างที่จะเป็นโซนต้านหนาๆเอง เพราะตอนนี้เขาสามารถจะขึ้นมาอยู่ในโซนบริเวณที่เป็นโซนรับได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่าสามารถไล่ราคาขึ้นไปถึงตรงนี้ได้ไหมนะครับนะก็ week นี้มองว่าน่าจะเป็น week ที่น่าจะโอเคหน่อยนะครับ มองว่าน่าจะเริ่มเขียวๆให้เห็นบ้างนะครับ แต่ว่าในภาพรวมใหญ่ๆอ่ะผมยัง ค่อนข้างจะแอบกลัวนะครับ ก็แอบกลัวในเรื่องของ recession เอง แอบกลัวในเรื่องของอะไรเอง แต่ถามว่าคือ แผนการเนี่ยถ้าเราวาง stop loss ไว้ดี ถ้าเราวางในเรื่องของมันไม่ได้ management ไว้ดี คือมันลงมาเนี่ยเวลาโดน stop loss เนาะเราเล่นได้อยู่แล้ว จะเห็นว่าต่อให้บางทีเรานับขึ้นไม่ออกอ่ะมันก็ยังมีจังหวะเล่นภายในอยู่ เราเล่นตาม price action ได้ เราเล่นตาม trend line เล่นตามแท่งเทียนได้เนาะแต่ว่าคลื่นเวลาที่เราจับจังหวะครับมันเอาไว้มองโครงสร้างใหญ่ๆเท่านั้นเองนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้แล้วกันว่าพยายามนะครับไล่ค่อยๆไล่นะครับดูว่าตรงไหนเป็นจุดที่เราทำกำไรได้เราก็เล่นไป อย่าไป bias กราฟมากนะครับว่าเฮ้ยถึงตรงเนี้ยมันจะลงแล้วมันต้องลงเลยเนี่ยอย่างบางทีเนี่ยนะครับเนี่ยโซเนี่ยเราเห็นมันเบรกปุ๊บเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ย โครงสร้างตรงนี้มันเบรกเริ่ม break trend line แล้วนะเริ่มมีจังหวะในการเล่นเห็นปะเริ่มมีการทำอะไรครับ เริ่มมีการทำ high ยกแล้วก็อย่างนี้นะครับถึงตอนนี้แพลตฟอร์มมันจะมี FUD อะไรแต่ว่าก็มันก็มีจังหวะให้เล่นเราก็เล่นได้ปะเริ่มทำ high สูงขึ้นทำ high สูงขึ้นแบบเนี้ย คือก็อย่าไป bias ว่าเอ้ยตอนแรกต้องลงอีก ถ้ามันจังหวะ price action มันเปลี่ยนเทรนมันเปลี่ยน มีจังหวะเล่นก็เล่นอันนั้นเองนะครับและแค่แต่แค่คุมความเสี่ยงให้มันดีนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็น่าจะตอบเนาะ EGLD เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่มีเพื่อนขอมาทางคอมเมนต์นะครับ ก็อันนี้เอามาตอบให้ดูเนาะนะครับ BNB ก็ประมาณนี้อ่ะ ทีนี้มาดู อีก 2 ตัวที่อยากอัปเดตนะครับ นั่นคือในส่วนของตัว น้ำมันนะครับ น้ำมันตัวนี้เราพูดกันไปหลายรอบแล้วเนาะก็คือในลักษณะของตัวนี้ครับ มันเกิดลิ่มนะครับ เกิดลิ่มบริเวณนี้ แล้วก็ผมคิดว่าน้ำมันถ้าจะลงนะครับ ก็คือมีการหลุดลิ่ม ซึ่งอันนี้เราพูดไปแล้วตั้งแต่ประมาณต้นเดือนที่แล้วนะครับ ต้นเดือนก่อนนะครับ ไม่ใช่สิต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็คือเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยน้ำมันมันเริ่มหลุดลิ่มนะครับ ตอนนี้ก็หลุดลงมา ตอนนี้ถึงเป้าแรกของเราแล้วนะครับ ถึงเป้าแรกของเราแล้ว อันนี้ผมก็จะมีเปิด short ที่ forex ไว้เหมือนกัน ถึงเป้าแรกในการ TP แล้วปะขึ้นไปปุ๊บ retest ลงอย่างสวยเลยนะครับอ่ะขอลบนิดนึงลบ เห็นปะตามทฤษฎีเนาะลงแล้วก็ขึ้นไป retest แล้วก็ลงตกลงมา ทีนี้อาจจะมองว่ากราฟจะลงต่อไหม ผมมองว่าน่าจะมีลงต่อย้ำโซนเนี้ยนะครับ ย้ำโซนประมาณ 108นะครับเนี่ยสั้นๆนะครับน่าทำ low ลงมา แล้วก็น่าจะเริ่มกลับตัวครับ แต่กลับตัวเพื่อลงต่อ นะในชุดนี้ผมมองว่ากลับตัวลงต่อ เป้าของผมมองไว้ 100 นะครับ เป็นเป้า TP2 ครับ อันนี้สำหรับน้ำมันเนาะก็ครับอะไรก็ได้ครับน้ำมันผมก็แช่งให้มันลงนะ จะได้ใช้น้ำมันถูกครับ เมื่อวันก่อนเนาะปกติที่บ้านเนี่ยผมจะมีรถ 2 คัน ปกติมีดีเซลนะครับ แล้วก็มีรถเบนซิน ตัวดีเซลเนี่ยผมไปเติมผมก็ยังรู้สึกแบบไม่ได้เท่าไหร่ไม่ได้แพงเข้าเท่าไหร่ แต่ว่าไปเติมรถน้ำมันตัวเบนซินให้แฟนเนี่ยโอ้โหแบบน้ำมันโหดมากเลยเติม 95 ไป คือแบบโหดโหดมากขึ้นไปแบบไม่เคยเจอแบบเติมที 2,000 กว่าบาทอะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบว่ารู้สึกแบบว่าลดลงมาบ้างเถอะอะไรแบบเนี้ยครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้สำหรับตัว US Oil นะครับ ตัวต่อมาครับจะเป็นตัวทองคำทองคำนี่ก็คือยังบอกเลยว่าไม่ได้เปลี่ยนมุมมองจากเดิมเนาะ อันนี้จะเป็นตัวที่ผมมองว่ายังสามารถถ้าเกิดยังสามารถจะลงขา C ได้อยู่ แต่ตอนนี้เขาติด trend line ครับเขาติด trend line เส้นนี้อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยทองคำผมมองว่าในระยะนั้นน่าจะลงประมาณแถวๆ1,670นะครับ น่าจะลงนะ เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเป็นเทรนขาลงในระยะสั้นให้เห็นแล้วนะครับเนาะคิดว่าน่าจะลงมาโซนนี้ได้เพราะว่ากราฟเนี่ยภายภาพใหญ่ๆเนี่ยนะ เรานับเป็นแบบนี้เป็น 1 2 3 4 4 ก็เป็น A B C เนาะ sideway ออกข้างเพื่อขึ้น 5 อีกครั้งหนึ่งครับอันนี้จะเป็นในส่วนของทอง ตัวเซ็ตหรือว่าดาวโจนส์อะไรยังไม่ได้มีอัปเดตเนาะก็เนี่ยเซ็ตก็อย่างที่บอกไปว่าหลุดลงมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวดาวโจนส์ก็เหมือนเดิมครับยังเป็นขาลงอยู่ก็ไม่เรื่องกับกราฟหุ้นมันช้านะครับ ไม่ต้องอัปเดตกันทุกวันก็ได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเป็นไงบ้างครับคลิปนี้นะก็หวังว่าน่าจะพอได้ไอเดีย ผมต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมอาจจะมึนๆโกงๆหน่อยเพราะว่าไม่รู้พูดรู้เรื่องหรือเปล่าเพราะว่า ต้องบอกจริงๆว่าเมื่อคืนนอนน้อยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตื่นมาก็เบลอเบลอนิดๆนะครับแต่ว่าก็อยากจะมาอัปเดตอะไรให้เพื่อนฟังเนาะเพราะว่าก็ไม่ได้อัปเดตไป 2 วันนะครับเนื่องจากคอมพิวเตอร์ผมพังนะครับคอมพิวเตอร์ผมพังเนาะก็ sink ปกติผมติดซิงค์น้ำนะครับซิงค์น้ำเสียนะครับก็โหทีเนี้ยว่าใครได้ดูวิดีโอเมื่อวันเสาร์จะเห็นเลยว่ามัน lag เพราะว่าความร้อนมันขึ้นครับความร้อนมันขึ้นนะก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ไปเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กลับมาใช้ปกติแล้วนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวขอไปจูนอะไรตัวเองนิดนึงก่อนนะครับวันนี้ยังอึนๆกงๆอะไรนิดนึงนะครับเนาะก็ประมาณนี้วันนี้ก็มีทั้งเล่าในส่วนของอัปเดตข่าวแล้วก็เล่าในเรื่องของสิ่งที่ผมพลาดให้เพื่อนๆฟัง นะครับก็น่าจะได้ไอเดียเนาะน่าจะได้ประโยชน์ว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยมันก็เทรดเดอร์ทุกคนมันก็จะมีวันที่เป็น moment ที่แบบเราพร้อมเราพลาดได้ปกติ แต่ว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับนั่นคือการคุมความเสี่ยงนะครับเราพลาดยังไงก็แล้วแต่นะครับเราต้องยึดแผนการเราให้มันเป๊ะคือต่อให้เราเทรดพลาดเนี่ยแต่ถ้าเราวางไม้ในการวางในการเสียได้ยอมรับได้มันดีนะครับ มันไม่เป็นไรเลย มันก็คือเรื่องปกตินะแค่แบบพลาดแล้วปุ๊บกลับมาไล่ตัวเองว่าเราพลาดเพราะอะไรกลับมาตั้งสตินะครับบางคนเนี่ยเทรดพลาดเนาะก็ยังจะเทรดซ้ำๆๆแบบเดิมอยู่แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเวลาที่ผมเทรดพลาดครั้งหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้พลาดจากความ อะไรเนี่ยมันพลาดจากความไม่ make sense บางอย่าง คือบางทีมันพลาดได้นะถ้าพลาดแบบว่าปกติเลยก็จะไม่ได้มานั่งอะไรหรอกแต่บางทีมันพลาดจากการที่เราพลาดเองเราหลุดเองเงี้ยนะครับเงี้ยเราก็จะมานั่งไล่ตัวเองแล้วว่าเรา 1 2 3 4 เราต้องปรับอะไรปรับอะไรนะครับมันเป็นการเรียนรู้เนาะมันเป็นการเรียนรู้ตัวเองเหมือนกันนะครับเนาะก็จะฝากไว้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจตัวคอร์สเรียนนะครับก็ผมก็มีคอร์สนะครับที่สอนเนาะเป็นตัว คอร์สพื้นฐานการเทรดนะครับในตัววิเคราะห์กราฟทั้งหมดเลยจนถึงคอร์ส future นะครับก็ยังไงเนี่ยก็จะดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับไปคุยแอดมินผมได้ในส่วนของกลุ่มตรงนี้เพื่อนๆถามเข้ามาเนาะนี่ก็จะเป็นกลุ่มตัว member ของผมนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีตัวไหนที่ผมเล่นอยู่ผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังเนาะจริงๆมองเป็นเหมือนแบบเราไม่ได้บอกหวยแต่จะบอกวิธีการเล่นเลยว่าเวลาที่ผมมองยังไงเนี่ยพลาดผมก็พลาดให้เห็นพลาดกันในกลุ่มนี้แหละก็จะมีให้เห็นว่ามุมมองที่ผมเล่นมันเป็นยังไงแล้วก็ได้กำไรอะไรยังไงเสียเท่าไหร่ก็จะบอกหมดนะครับตรงนี้จะอยู่ในกลุ่มนะครับก็ใครตรงนี้ถ้าใครที่สนใจแต่ว่าผมแนะนำอย่างหนึ่งในกลุ่มนี้ผมแนะนำเลยนะครับว่าต้องเป็นคนที่มีความรู้พื้นฐานระดับหนึ่ง คือต้องเป็นคนเข้าใจสิ่งที่ผมพูดอะ RR Risk Management ตัว Stop loss ตัวนู้นนี่นั่นตัวกราฟต่างๆ divergence แท่งเทียน candlestick อะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าใจ ทีนี้ถ้าเข้าใจเนี่ยดูอย่างไหนมั่งก็ใครที่แบบว่าไม่มีเวลาอยากจะรวบรัดเลยก็ไปดูที่คอร์สแต่ว่าใครที่พอมีเวลาเนี่ยผมมีตัวคอร์สฟรีอยู่นะครับก็จะอยู่บน YouTube เนี่ยแหละไปดู playlist สอนเทรดบิตคอยน์เลย ตัวนั้นนะฟรีทุกอย่างครับเรียนฟรีๆได้ ไป follow up ตรงนั้นให้มันเข้าใจระดับหนึ่งแล้วมาต่อตรงนี้มันต่อได้ครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจตรงนั้นเลยแล้วมาต่อเนี่ย คุณเข้ามาคุณจะมีคำถามหมดเลยแล้วคุณจะเทรดมั่ว การเทรดมั่วการเทรดตามอย่างเดียวไม่ใช่สิ่งที่ดี เพราะคุณจะคิดเองไม่เป็น คุณตกผลึกไม่เป็น แล้วคุณจะไม่สามารถหาจุดที่เราจะเล่นได้นะครับนะดังนั้นช่วงนี้ คือพอเราเล่นเองไม่ได้อะบางทีเราไม่รู้แล้วว่าเขา stop loss ไปแล้ว stop loss คืออะไรยังคนยังงงอยู่เลย นะบางคนไม่รู้เลยว่าเอ้ยเขา TP กันไปแล้ว บางคนรอกำไรตกลงมา มันเป็นนะครับ ดังนั้นสำคัญนะสำคัญต้องเป็นแล้วก็อย่ารีบมากจนเกินไปนะครับ พื้นฐานต้องแน่น บางคนแบบไม่รู้เรื่อง spot ยังเทรดไม่เป็นเลยข้ามมา future เลยเล่นกันมั่วซั่วหลัวตัวกันไปหมดนะครับ ก็ฝากไว้ สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot สวัสดีครับ